ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขตบางกะปินะครับ วันนี้เรามากันที่ชุมชนริมคลองกระจะนะครับ ก็หลังจากที่ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทีมทางท่านสกนภัสสรนะครับ แล้วก็น้องไอซ์พงศกรนำทีมเพื่อไทยบางกะปิของเราได้ลงพื้นที่ ชุมชนริมคลองกระจะนะครับ ก็ได้รับการร้องเรียนด้วยนะครับ ว่ามีการทิ้งขยะนะครับอยู่ใต้สะพานนะครับ วันนี้เราก็ได้รับนะครับ ความร่วมมือนะครับจากทาง สำนักงานเขตบางกะปินะครับ โดยฝ่ายรักษานะครับ วันนี้ก็เข้ามาเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับก็